ครับก็ธุรกิจทุกวันนี้นะครับมีให้เลือกหลากหลายชนิดมากมายนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยชอบในด้านไหนทีนี้เราก็ต้องเลือกในในสิ่งที่เราชอบและเข้ากับตัวเรามากที่สุดไม่ใช่ไม่ใช่เราทำเพราะว่ามันมันทำให้เรารวยอย่างเดียวนะครับสิ่งเหล่านี้ถ้าเราทำด้วยใจที่รักแล้วก็มี passion กับมันจริงๆนะครับที่สำคัญก็คือในเรื่องของการคิดแล้วเราต้องลงมือทำนะครับเพราะว่าถ้าเราคิดอย่างเดียวเราไม่ลงมือทำมันก็จะไม่เกิดก่อให้เกิดผลลัพธ์นะครับส่วนอื่นๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของการเรียนรู้ไประหว่างทางนะครับมีความสุขไปกับมันแล้วก็ทำให้มันเต็มที่ดีที่สุดแล้วเราก็จะค้นพบตัวเราว่าเราเหมาะกับ กับกับสิ่งไหนแล้วก็มันก็จะทำให้เรานำพาเราไปสู่ความสำเร็จได้ในในขั้นต่อๆไปครับ
ยังคงอยู่กับรายการ SME สร้างอาชีพทีวีของธุรกิจน่าลงทุนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ กับ BLANCO MERANZ เวชสำอางที่เกิดจากสุดยอดนวัตกรรมของสารสกัดสเต็มเซลล์จากธรรมชาติ ด้วยเนื้อผลิตภัณฑ์ที่อ่อนโยน บางเบา เหมาะกับทุกสภาพผิว ด้วยความรู้และความเชี่ยวชาญของ สอง ซี อี โอ นายแพทย์สรัญพัฒน์เทพนิมิตร และคุณปรางเนตรทองจำรูญ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับผมนั่งอยู่กับหมอปั๊บและคุณใบเฟิร์นนะครับซึ่งเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์แบรนด์ BLANCO MERANZ นะครับเป็นหนึ่งใน สิบ ธุรกิจดาวรุ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันครับว่า BLANCO MERANZ คืออะไรครับคุณหมอครับ
ก็ผลิตภัณฑ์ BLANCO MERANZ นะครับเป็นผลิตภัณฑ์เวชสำอางนะครับก็คือเป็นกลุ่มที่ช่วยดูแลผิวพรรณนะครับก็จะเน้นในเรื่องของผิวหน้าเป็นหลักนะครับก็โดย
ครับ
หลักๆแล้วตรงนี้เนี่ย BLANCO MERANZ เนี่ยของเราตอนนี้ที่เราทำมาก็จะเริ่มด้วยสองผลิตภัณฑ์หลักๆอยู่ก็คือที่วางให้ดูตรงนี้นะ
ครับผม ครับผมถามคุณใบเฟิร์นดีกว่าครับผลิตภัณฑ์มีอะไรบ้างครับคุณใบเฟิร์นครับ
สำหรับผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ มีนี่เลยค่ะเป็นครีมนะคะ ครีมนี่ก็สามารถใช้ได้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนนะคะ คุณสมบัติของมันก็คือสามารถทำให้ผิวหน้านะคะกระจ่างใส นะคะ ลบรอยจุดด่างดำของเอ่อไม่ว่าจะเป็นรอยดำที่เกิดจากสิวหรือว่ารอยฝ้านะคะ รวมทั้ง ริ้วรอยก่อนวัยอันควรใช่ไหมคะ
ครับหรือที่เราเรียกกันชาวบ้านคือตีนกาใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ครับผม
ใช่ค่ะเหมาะมากนะคะสำหรับ คนที่กลัวเข็มไม่กล้าไปฉีดอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวนี้สามารถช่วยท่านได้แน่นอนค่ะ
ครับ
ค่ะมาถึงตัวที่สองนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นเซรั่มนะคะ เซรั่มตัวนี้จะมีน้ำใสๆนะคะ ก็คือแบบสามารถซึมซับได้ง่ายแห้งไวนะคะ คุณสมบัติเหมือนกันค่ะ คือช่วยเติมเต็มความกระจ่างใสให้กับใบหน้านะคะ ทำให้ใบหน้าเราชุ่มชื่น ตัวนี้ใช้เฉพาะกลางคืนนะคะ ก็อย่างที่รู้กันเนาะว่าร่างกายของเราเนี่ยกลางคืนจะเป็นช่วงที่แบบซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะ
อืมครับ
ก็ตัวนี้เลยค่ะเหมาะมากสำหรับกลางคืนนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือคุณสมบัติพิเศษสำหรับของแบรนด์เรานะคะ Blanco Merlon เนี่ยก็คือ เหมาะกับผิวที่แพ้ง่ายนะคะ ซึ่งตัวเฟิร์นเองเนี่ยเฟิร์นก็เป็นผิวแพ้ง่าย คุณหมอเองก็ผิวแพ้ง่ายค่ะ แล้วก็เฟิร์นก็ทำงานอยู่กับ วงการบันเทิงทำเกี่ยวกับ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งแบบต้องอยู่กับเครื่องสำอางตลอดเวลานะคะ
ครับ
ก็เลยแบบต้องบำรุงผิวหน้าเป็นพิเศษเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะตอบโจทย์แน่นอนค่ะ ผิวหน้าไม่เป็นสิวง่ายแน่นอนค่ะ แล้วก็รักษาสิวได้ด้วย
ครับและจุดเริ่มต้นของธุรกิจกับแรงบันดาลใจที่มาทำ BLANCO MERANZ นี่คืออย่างไรฮะที่มา
ก็ต้องเท้าความจากก็คือโดยพื้นฐานเนี่ยผมก็คือเรียนร่ำเรียนมาทางด้านสายสุขภาพ
ครับ
ก็คือเป็นแพทย์นะครับก็คือจะมีความสนใจมีความชอบเป็นทุนเดิมอยู่แล้วในเรื่องของการดูแลสุขภาพทั้งเรื่องของภายในแล้วก็ภายนอก
อืม ครับ
นะครับทีนี้ก็ส่วนของน้องใบเฟิร์นเขาก็ก็ให้น้องใบเฟิร์นเล่าเองแล้วกันครับ
ครับ
ค่ะก็อย่างที่บอกอะค่ะว่าเฟิร์นทำงานด้านวงการบันเทิงอะนะคะไม่ว่าจะเป็นเอ่อออกอัดรายการหรือว่าเอ่อละครก็มีบ้างภาพยนตร์ก็มีบ้างอะนะคะ
อืม ครับ ครับ
ใช่แล้วก็ก็เลยต้องดูแลผิวหน้าเป็นพิเศษค่ะ
ใช่
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่บำรุงหรือว่าไม่ไม่ดูแลเลยเนี่ยจะทำให้แบบแต่งหน้าแล้วมันจะไม่ค่อยติดทนนะคะแล้วก็ผิวหน้าก็จะไม่เรียบเนียนแต่งหน้าก็จะไม่สวย
อืมครับ
ครับ
แล้วจุดเปลี่ยนอะไรครับที่จากเปลี่ยนจากคุณหมอมาทำเครื่องสำอางหรือว่าเป็นจากดารานักแสดงมาทำเครื่องสำอางครับ
ใช่
ครับก็ก็คือหลักๆเนี่ยหนึ่งก็คือเราเริ่มจากความชอบ
ครับ
นะครับที่เหมือนเหมือนกันเรารักในการดูแลสุขภาพทั้งภายในและภายนอกให้ดูดีอยู่เสมอนะครับ
ผมถามคุณหมอดีกว่าครับว่าผลิตภัณฑ์ BLANCO MERANZ นะครับมีส่วนผสมหลักอะไรบ้างครับ
ครับก็คือจากที่มาของชื่อแบรนด์เรานะครับ Blanco Merlon เนี่ยมีที่มาจากภูเขาและท้องทะเลนะครับดังนั้นก็จริงๆสารสกัดที่เราเลือกมาเนี่ยก็คือมาจากหนึ่งก็คือจะเป็นกลุ่มสเต็มเซลล์นะครับกุหลาบจากเทือกเขาแอลป์นะครับอันนี้ก็เป็นนำเข้ามาจากสวิตเซอร์แลนด์ โดยผลิตภัณฑ์ทุกตัวของเราเนี่ยก็จะมีตัวเนี้ยเป็นส่วนผสมหลักแหละนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว
ครับ
Night Serum หรือว่าตัว Emulsion Cream ที่ใช้กลางวันและกลางคืนได้นะครับจะมีในเรื่องของสเต็มเซลล์ตัวนี้เพราะว่า โดยหลักๆแล้วเนี่ย ทุกวันนี้นะครับก็คือชั้นบรรยากาศของโลกเราเนี่ยมันก็โอโซนมันก็ลดลงนะครับแล้วโลกมันก็ร้อนขึ้น คนเราต้องสัมผัสกับพวกรังสี ยู วี ต่างๆมากขึ้นซึ่งทำลายผิวตลอดเวลานะครับการที่เราได้เลือกสารตรงนี้มาเพราะว่าพืชที่โตบนเทือกเขาแอลป์เนี่ยมันจะมีลักษณะของสภาพภูมิอากาศที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับคือหนาวจัดแดดจัดก็คือจะมีทั้งอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับพืชพวกนี้เขามีการปรับตัวเพื่อให้เข้ากับสภาพภูมิอากาศที่เลวร้ายพวกนั้นนะครับครับก็นอกจากนี้ก็ยังจะมีในเรื่องของสารสกัดจากพืชเจ็ดชนิดจากเทือกเขาแอลนะครับก็จะมีต่างๆรายละเอียดต่างๆก็สามารถติดตามได้ที่แฟนเพจของเรานะครับเราจะได้ใส่รายละเอียดของสารสกัดต่างๆไว้แล้วนะครับ
คุณใบเฟิร์นครับจากการที่ลูกค้าใช้ผลิตภัณฑ์แล้วนะฮะผลตอบรับเป็นอย่างไรบ้างครับ
ค่ะก็ถือว่าผลตอบรับดีมากๆเลยนะคะเพราะว่าของเราเนี่ยจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับผู้แพ้ง่ายซึ่งได้รับผลตอบรับดีเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นสารสกัดจากธรรมชาติล้วนๆนะคะซึ่งถ้าเกิดได้ใช้ไปเนี่ยจะมาช่วยฟื้นฟูผิวนะคะฟื้นฟูสภาพผิวผิวดีมากๆอะค่ะก็เลยแบบตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่สนใจ
อืม
เอ่อสำหรับ คนที่ดูแลผิวหน้าอย่างเงี้ยค่ะใช่
ครับ จริงๆจุดเปลี่ยนของการทำธุรกิจนี่เกิดจากทั้งสองท่านที่แพ้ง่ายเลยใช่ไหมครับคุณหมอ
ใช่ครับ
ครับเป็นยังไงฮะ
ใช่
ก็คือปกติผิวหน้าคนที่แพ้ง่ายเนี่ยพอพอใช้พวกกลุ่มผลิตภัณฑ์เวชสำอางเนี่ย
ครับ
มันก็จะมีอาการแสบ
ครับ
คันแล้วก็แดงขึ้นมาบางคนก็อาจจะขึ้นเป็นสิวได้นะครับคือลักษณะพวกนี้เนี่ยก็คือเป็นบ่งบอกว่า เราผิวหน้าเราเนี่ยมีการแพ้สารสกัดอะไรสักอย่างหนึ่งที่อยู่ในนั้นอาจจะเป็นสารธรรมชาติหรือไม่ธรรมชาติเราก็ไม่สามารถบอกได้
อืม ครับ
แต่ว่าที่แน่ๆแนวโน้มโดยทั่วไปของคนที่มีแนวโน้มผิวจะแพ้ง่ายอยู่แล้วเนี่ยนะครับก็ว่าบางทีมันก็คือหาหาสิ่งหาพวกผลิตภัณฑ์ดีๆในการที่จะบำรุงผิวคือเขาก็อยากผิวดีแต่ปัญหาอยู่ที่ว่า
ครับ
พอพยายามจะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์อะไรสักอย่างหนึ่งก็มีปัญหากลัวว่าจะแพ้ไหม
อืม
หรือว่าเออแล้วมัน ถึงไม่แพ้แล้วจะจะใช้แล้วมันจะดีจริงหรือเปล่ามันจะตอบโจทย์กับที่เขาต้องการผลลัพธ์ตรงนั้นหรือเปล่า
ครับ ครับ
นะครับของเราเพราะฉะนั้นจุดประสงค์หลักของของแบรนด์ของเราหนึ่งก็คือต้องต้องนอกจากเรื่องของการตอบโจทย์ของคนที่ผิวแพ้ง่ายแล้วผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยยังต้องมีเรื่องของ คุณภาพนะครับที่ดีนะครับแล้วก็มาในเรื่องของความปลอดภัยนะครับผลิตภัณฑ์ทุกอย่างเราต้องได้รับการรับรองจากทางองค์การอาหารและยานะครับต้องไม่มีสารต้องห้ามนะครับสารสกัดต้องมาจากธรรมชาติมีงานวิจัยรองรับ
อืม ครับ ครับ อืม ถามหน่อยครับรูปแบบการลงทุนของธุรกิจนี่เป็นอย่างไรฮะ
ค่ะพูดถึงรูปแบบของการลงทุนธุรกิจนะคะตอนนี้นะคะเราเปิดรับตัวแทนจำหน่ายอะค่ะก็คือว่าสามารถสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายกับทางเราได้นะคะมา
ครับ อืม
ร่วมเป็นครอบครัวเดียวกับ BLANCO MERANZ ได้นะคะ โดยรายละเอียดนะคะ เดี๋ยวก็ติดตามได้ตรงหน้าจอนะคะ
ครับ
ค่ะ ก็สามารถติดตามได้ตามเพจนะคะ เพจ Facebook หรือไม่ก็ ไอ จี นะคะ เว็บไซต์เรามีครบทุกอย่างนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยสามารถสร้างรายได้ให้กับคนที่ไม่ชอบงานประจำหรือว่าอยากมีธุรกิจเป็นส่วนตัวของตัวเองอย่างนี้นะคะ
ครับ
สามารถเข้ามา เรียนรู้จากบริษัทเราได้แน่นอนค่ะ เพราะว่าเราไม่กักไม่ห่วงเรื่องการตลาดนะคะ ก็สามารถเข้ามาได้เลยค่ะ
การลงทุนนี่ใช้เงินลงทุนเยอะไหมฮะ
ก็ในส่วนของการลงทุนเนี่ยเนื่องจากระบบตัวแทนของเราตอนนี้เนี่ยเราจะมีอยู่ในสองส่วนด้วยกันส่วนแรกคือกลุ่มไม่สต็อกสินค้านะครับก็จะมีค่าลงทะเบียนสมัครครั้งแรกสี่ร้อยบาทได้อะไรบ้างก็จะหนึ่งก็จะได้รหัสสมาชิกรหัสตัวแทนจำหน่ายนะครับสองก็จะมีบัตร
ครับ
จะเป็นบัตรตัวแทนจำหน่ายเพื่อยืนยันว่าคนนี้เป็น ตัวแทนจำหน่ายของบริษัทเราจริงๆนะครับก็จะได้ต่อมาก็จะเป็นสิทธิในเรื่องของได้ส่วนลดนะครับจากการสั่งซื้อสินค้าในนามตัวแทนจำหน่ายเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกลุ่มไม่สต็อกสินค้าเนี่ยก็คือเขา ก็โดยหลักๆไม่จำเป็นต้องซื้อสินค้าไปไปกักตุนหรืออะไรแต่อย่างใดนะครับต่อเมื่อเขาคุยกับลูกค้าแล้วมีลูกค้าที่สนใจในตัว
ครับ
Product นะครับลูกเขาเก็บเงินมา เขาก็จะมาสั่งซื้อสินค้ากับทางบริษัทโดยทางบริษัทเนี่ยจะทำการส่งสินค้าไปให้กับลูกค้าในนามของตัวแทนจำหน่ายอื่นๆก็จะเป็นอีกกลุ่มนึงก็จะเป็นกลุ่มที่สต็อกสินค้ากลุ่มนี้จะถามว่ามีค่าลงทะเบียนแรกเข้าไหมจริงๆก็ไม่มี
ครับ
นะครับแต่จะมีในเรื่องของ การเปิดบิลนะครับแรกเข้านะครับซื้อซื้อสินค้าไปห้าชิ้นครั้งแรกครั้งเดียวนะครับส่วนในเรื่องของเรทราคาก็จะอยู่ที่กำไรอยู่ที่ สิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับปริมาณในการสั่งซื้อ
ครับ
นะครับพอสินค้าหมดเขาก็สามารถมาสั่งซื้อได้เรื่อยๆไม่จำเป็นต้องสต็อกสินค้าเอาไว้เยอะนะครับก็คือไม่ต้องกักตุนเยอะเราไม่มีการบังคับขั้นต่ำในการสั่งซื้อรายเดือนแต่อย่างใดนะครับก็ถือต้องถือว่าความเสี่ยงในการทำธุรกิจกับเราเนี่ยค่อนข้างน้อยมากนะครับแล้วเราก็จะมีโปรโมชั่นส่งเสริมการขายต่างๆอีกมากมายเพื่อช่วยสนับสนุนตัวแทน
อืม ครับ
ตลอดจนระบบการในเรื่องของการ training การให้ความรู้ในเรื่องของ Product นะครับเพื่อให้มีความรู้จริงในการที่เราจะไปคุยกับลูกค้าแล้วก็แนะนำปัญหาผิวให้ลูกค้าได้นะครับเรื่องของพอการขายไปถึงจุดหนึ่งเนี่ยตัวแทนเราอาจจะเจอปัญหากับว่าเอ๊ะสินค้ามันมีออกสินค้าปลอมแปลงเข้ามาในตลาดนะครับบริษัทเราก็เล็งเห็นจุดนี้แหละแล้วก็คิดว่ามันเป็นปัญหาที่ทำส่งผลต่อความน่าเชื่อถือของของธุรกิจเราได้นะครับแล้วก็มีการพัฒนาระบบเรียกว่า
ครับ
Security Code Checking System นะครับมันจะไปทำมาเอามาเป็นเป็น
ครับ
Web Based Application นะครับใช้เทคโนโลยีในเรื่องของ
อืม
ไอ ที เข้ามาช่วยนะครับลูกใน Product เนี่ยก็จะมี อ่า
มีเป็นตัว
อาจจะมี คิว อาร์ Code อยู่นะครับอยู่อยู่ด้านในกล่องสินค้านะครับลูกค้าสามารถใช้มือถือเปิดแอปมาสแกนได้เลยแล้วก็สามารถเช็คได้เลยว่าเป็นสินค้าของปลอมหรือเปล่าเป็นของเราจริงหรือเปล่านะครับก็จะมีเช็คจากระบบนี้ต่อมาในเรื่องของการดูแลอื่นๆของตัวแทนจำหน่ายตอนนี้เราก็ได้พัฒนาระบบในเรื่องของ
ครับ ครับผม
ดูแลตัวแทนจำหน่ายในการสั่งซื้อในการรับโปรโมชั่นที่ชื่อว่า Dealer Management System นะครับก็จะเป็น Web-based Application เหมือนกัน ตัวนี้เนี่ยกำลังอยู่ในขั้นของการพัฒนา แต่เราคิดว่าในระยะยาวตรงนี้จะเป็นประโยชน์กับทั้งตัวแทนจำหน่ายเองนะครับในในการง่ายของการสั่งในการสั่งซื้อสินค้าด้วย แล้วก็เป็นประโยชน์ในเรื่องของการบริษัทในการบริหารจัดการตัวแทนได้อย่างถูกต้องแม่นยำมากขึ้นด้วยนะครับ
ครับ แล้วเป้าหมายของธุรกิจล่ะครับมองเป้าหมายหรือวางเป้าหมายของธุรกิจไว้อย่างไรบ้างฮะ
ครับก็คืออ่าผมบอกในระยะสั้นก่อนแล้วกันครับก็คือจะมีสั้นกลางยาวเนาะในระยะสั้นของเราเนี่ยเราระดับแรกเนี่ยนะครับเรามองในเรื่องของการขยายในเรื่องของตัวแทนจำหน่ายให้ครอบคลุมในทุกๆพื้นที่ในประเทศไทยนะครับ
ครับ
ก็เราจะเน้นในเรื่องของการหาตัวแทนจำหน่ายเป็นหลักเพราะเราต้องการอยากในเรื่องของการสร้างงานการกระจายรายได้ให้กับให้กับทุกคนนะครับที่อยากมีรายได้เสริมโดยมีบริษัทเรานะครับที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเวชสำอางแบรนด์ BLANCO MERANZ เนี่ยเป็น partner เติบโตไปด้วยกันนะครับต่อมาในระยะกลางเนี่ยเรามองที่จุดไหนเราก็มองในเรื่องของการขยายไปอีกขั้นหนึ่งก็คืออาจจะมีการเปิดในเรื่องของแฟรนไชส์
ครับ
นะครับเพราะว่าการเป็นตัวแทนจำหน่ายทั่วไปเนี่ยลูกค้าจริงๆแล้วสามารถขายได้มากกว่าหนึ่งแบรนด์
อืม
แต่ถ้าเกิดมาเป็นในเรื่องของแฟรนไชส์นะครับก็จะมีการทำสัญญากันเกิดขึ้นมีการให้สิทธิพิเศษที่มากขึ้นนะครับในด้านต่างๆแต่ก็จะมีข้อแม้เพิ่มขึ้นมาคืออาจจะขายได้แค่แบรนด์เดียว
ครับ
เท่านั้นอันนี้ก็จะเป็นอีกรูปแบบโมเดลหนึ่งที่เราสามารถทำได้นะครับส่วนในระยะยาวนี้เราก็มองในเรื่องของการตลาดในต่างประเทศเรื่องของการส่งออกสินค้านะครับในทั้งไม่ว่าจะเป็นโซน เอ อี ซี นะครับเพราะตลาดของเครื่องสำอางของของเราเนี่ยทั้งในประเทศและต่างประเทศเนี่ยก็คือ สูงมูลค่าตลาดสูงมากๆไม่ต่างไม่สูสีกันเลยทีเดียวในประเทศเนี่ยเท่าที่ผมทำการตลาดแล้วก็ศึกษาข้อมูลมาเนี่ยจะอยู่ถึง ยอดขายในประเทศสูงมากนะครับประมาณหนึ่งจุดสอง
ครับ
แสนล้านบาทได้นะตลาดส่งออกเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ
อืม
แปดหมื่น ล้านบาทซึ่งเราเห็นในโอกาสตรงนี้นะครับก็เป็นโอกาสหนึ่งที่เราจะไปตีตลาดในต่างประเทศได้นะครับโซน
ครับ
เอ อี ซี เนี่ยประเทศไทยก็ถือว่ามีเครดิตมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งลาวนะครับประเทศลาวสปป.ลาวนะครับ
ครับ
ประเทศเมียนมานะครับประเทศ กัมพูชา
อืม
เวียดนามนะครับพวกนี้ก็คือประเทศไทยมีเครดิตทั้งหมดนะครับแล้วก็ในส่วนนี้ก็มีเราก็เราก็เห็นมองเห็นความเป็นไปได้ในการที่เราจะทำตลาดในโซนนี้ตลอดจนประเทศจีนก็เป็นอีกอีกประเทศหนึ่งที่เราก็ได้
ครับ
มองอยู่แล้วเราก็กำลังอยู่ในช่วงการหา partner ที่จะร่วมทำธุรกิจในต่างประเทศกับประเทศจีนด้วย อยู่ในขั้นของการเตรียมการอยู่เหมือนกันครับ
ครับก็คือเร็วๆนี้จะเข้าสู่ระบบอาเซียน
ก็มีมี planning ที่กำลังอยู่ในช่วงของการเตรียมการแล้วก็จะ
ครับ
ครับ
ครับถามในช่วงท้ายนะครับเคล็ดลับแห่งความสำเร็จในการทำธุรกิจนะครับ
ก็หลักๆแล้วเราเราสองคนก่อตั้งบริษัทมาแล้วก็ทำธุรกิจตรงนี้เนี่ยเรายึดถือเรื่องของความซื่อสัตย์นะครับกับลูกค้าแล้วก็ตัวแทนจำหน่ายเป็นเป็นอันดับหนึ่งเป็นอันดับต้นๆเลยในการทำค้าขายหรือว่าทำธุรกิจกับใครเนี่ยเราต้องมีความซื่อสัตย์มีความยุติธรรมนะครับไม่ไม่ลำเอียงนะครับแล้วก็ จริงใจมีความจริงใจกับลูกค้านะครับแล้วก็มีความตั้งใจเจตนาที่บริสุทธิ์ที่จะมอบมอบสิ่งดีๆนะครับทั้งหลายให้กับลูกค้าและก็ตัวแทนจำหน่ายไม่เอาเปรียบกันนะครับสิ่งนี้เนี่ยเมื่อเรา เผยเผยแพร่มันออกไปในทั้งในในเรื่องของ Product ที่ดีระบบที่ดีแล้วก็ วิสัยทัศน์แล้วก็ธรรมาภิบาลที่ดีเนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็จะเกิดการบอกต่อกันไปนะครับทำให้เราดูน่าเชื่อถือในสายตาของทั้งลูกค้าและตัวแทนจำหน่ายก็จะทำให้ธุรกิจเราอยู่ได้แล้วก็เติบโตได้อย่างมั่นคงครับ
ครับแล้วก็ผมอยากจะให้พูดให้กำลังใจกับผู้ที่ทำธุรกิจ SME ในปัจจุบันนี้นะครับ
ครับก็ธุรกิจทุกวันนี้นะครับมีให้เลือกหลากหลายชนิดมากมายนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยชอบในด้านไหนทีนี้เราก็ต้องเลือกในในสิ่งที่เราชอบและเข้ากับตัวเรามากที่สุดไม่ใช่ไม่ใช่เราทำเพราะว่ามันมันทำให้เรารวยอย่างเดียวนะครับสิ่งนั้นมันก็จะอยู่ได้ไม่ยั่งยืนเพราะเราไม่ได้ชอบอย่างเราสองคนเราก็จะเติบโตมาจากสิ่งที่เราชอบแล้วเราก็ต้องการแก้ปัญหาในสิ่งที่เรามีปัญหาแล้วก็เพื่อให้ตอบโจทย์คนอื่นๆด้วยนะครับสิ่งเหล่านี้ถ้าเราทำด้วยใจที่รักแล้วก็มี passion กับมันจริงๆนะครับเราก็ มันก็จะนำไปสู่การ กระบวนการคิดวิเคราะห์ที่สำคัญก็คือในเรื่องของการคิดแล้วเราต้องลงมือทำนะครับเพราะว่าถ้าเราคิดอย่างเดียวเราไม่ลงมือทำมันก็จะไม่เกิดก่อให้เกิดผลลัพธ์นะครับส่วนอื่นๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของการเรียนรู้ไประหว่างทางนะครับมีความสุขไปกับมันแล้วก็ทำให้มันเต็มที่ดีที่สุดแล้วเราก็จะค้นพบตัวเราว่าเราเหมาะกับ กับกับสิ่งไหนแล้วก็มันก็จะทำให้เรานำพาเราไปสู่ความสำเร็จได้ในในในขั้นต่อๆไปครับ
ครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับท่านผู้ชมครับต้องฝากไว้นะครับ BLANCO MERANZ นะครับเป็นหนึ่งในสิบธุรกิจดาวรุ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับต้องกราบลาทุกท่านไปก่อนนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
นี่ครับ